เฮ้ออยากเติม Robux จัง เฮ้ย ไม่มีร้านเติม Robux เหรอ งั้นผมแนะนำนี่เลย Crystal Shop ร้านเติม Robux สุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ VIP Server หรือว่าการเติม Robux แบบ ID Pass นอกจากจะมีเติม Robux ก็ยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ Blox Fruits กดผลปีศาจ King Legacy รวมถึง map All Star ก็มีด้วยนะ และ map ใหม่ๆอื่นๆที่กำลังจะตามมาในอนาคตอ๋ออย่างนี้นี่เองเออต้องไปใช้บริการบ้างแล้ว เอาละครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map King Legacy อยู่กันในคลิปซื้อผลตามใจ FC นะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาซื้อผลการไต่ FC กันในที่ ขอพูดใหม่ เราจะมาซื้อผลตามใจ FC part ที่ 3 นะครับผม หลายคนถามครับว่าทำไมคลิปซื้อผลตามใจ FC ถึงออกช้า ก็เพราะว่า เราไม่มีเงิน <laughs> นี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่การตามใจ FC ออกช้านะครับ เพราะว่ามันหมดเงินเยอะนะครับผม โอเค แต่ก็จะสัญญาว่าจะแบบหามาให้ดูได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ไปอ่านที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า คอมเมนต์แรกจากน้องช้าคุง ผลโมจิครับ โกงมาก สู้กับมังกรได้สบาย โอเค เราเชื่อเขาครับ เราจะตามใจเขาก่อนอื่นขอไปที่เกาะชัมบดีเพื่อไปซื้อก่อนเลยนะครับผมจืบมาถึงแล้วอย่างรวดเร็ว มาเลย Black Market จัง เราเป็นตัวแทนจำหน่ายผลไม้ที่มีพลังจากตลาดมืด คุณต้องการซื้อผลไม้ที่มีพลัง ใช่ โอเค ไหน ผลโมจินี่ใช่ไหมดอ นี่ใช่ผลโมจิ โอ้โห ราคา 2,850 Robux โอ้ราคาแรงใช้ได้เลยเนี่ย น้องชาคุง ทำไมถึงได้ซื้อของแพงขนาดนี้ล่ะ โอ้โห ราคาแรงเหมือนกัน แต่เพื่อคนดูจัดไปครับ ผลโมจิ โอเคมาแล้วครับผม นี่เลยพลังผลโมจิ ถ้าใครนะครับอยากซื้อผลโมจิแบบผมเนี่ย สามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ครับร้าน FDz Shop นะครับ มีบริการกดผลใน King Legacy นะครับ ซึ่งเมื่อก่อน rate 8เนี่ย ตอนนี้เป็น rate 9นะครับ ซึ่งจะทำให้ราคานะผมถูกขึ้นมากๆ และที่สำคัญนะผมร้านนี้นะครับได้ผลถาวรด้วยนะครับผมคุณผู้ชม และราคาเนี่ยจากเมื่อก่อน rate 8คือมันก็จะแบบแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันถูกลงไปอีกเพราะว่าเขาปรับเป็น rate 9นะครับ ก็คือ เอาราคาของผลปีศาจเนี่ยไปหารกับ 9 เลยนะครับคุณผู้ชม เราก็จะได้ราคาที่ต้องจ่ายเงินเป็นบาทนะครับ FDz Shop นะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับที่ร้านนี้เลย ใครสนใจซื้อครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป ช้าหมดอดนะจ๊ะรีบๆไปซื้อ rate 9ผลถาวรนะครับผมซื้อได้ทุกผลเลยบริการเร็วมากส่งผลแป๊บเดียวนะครับ โอเค มารีวิวผลของเราอู้ skill มันมีเยอะมากเลยนะเนี่ย skill Z ผมว่าน่าจะเป็นหมัดโมจิปะ เขาบอกมันสามารถฆ่ามังกรได้สบายๆเลยใช่ไหมโหอุ้ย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 เท่อะ skill มันเท่จังเลย ปึ๊บโห วิ skill มันเท่นะเนี่ยคุณผู้ชมปึ๊บโห อุ้ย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  เฮ้ยมันเท่อะ skill อะเฮ้ยมันเท่อะ skill ต่อไป headshot ผมจะโดนบอกฆ่าตายละปึ้มระเบิดตาย skill นี้เท่จังเลยอันนี้โคตรเท่อะ skill ต่อไป liquid drop อะไรเหรอของเหลวตกเหรอเป็นยังไงการ skill นี้ อ๋อปล่อยนะครับขึ้นไปฟ้าแล้วก็อุ้ยเหมือนจะขังศัตรูด้วยนะครับ ก็ว่าแล้วว่าทำไมมันถึง PVP โกงนักเห็นเขาว่า มันขังศัตรูได้นานอย่างนี้นี่เองแรงใช้ได้เลยเนี่ย skill ต่อไป skill V โอ้ต่อยรัวๆโอ้โหโอ้โห โห นี่สินะผลที่เขาบอกว่าโกงเพราะว่ามันดูสิมันมี skill ที่มันขังศัตรูได้ แล้วกับ skill นี้โอ้โหต่อยรัวๆครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเขาว่าโกงกันอย่างนี้นี่เองนะ เฮ้ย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  อย่างนี้โดน skill นี้ Sharpen Spike อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นหมัดรูปตุ้มนะครับผมปึ๊บจับล็อก ตุ้มระเบิดโอ้โหโกงกันเนี่ยติ้วนี่แน่ โอเค ชื่อต่อไปดอสปิน โอ้โหเคลื่อนที่เร็ว จะวิ่งผ่านน้ำได้ไหม แปลว <laughs> วิ่งในน้ำไม่ได้ครับผมเข้ามาเหรอต่อยรัวๆถ้าเราเคลือบฮาคิมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหม นี่เปลี่ยนเป็นสีดำเลยครับโอ้โคตรเท่เลย โอเค ถือว่าผลนี้โหดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคคอมเมนต์ต่อไปกลวัฒน์กองซับผลแก๊สหน่อยครับโกงพอใช้ได้เลยครับโอเคผลแก๊สใช่ไหมครับก่อนอื่นต้องเดินทางไปซื้อกันก่อนขอให้ผลนี้ราคาไม่แรงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะหมดกับคลิปนี้ไปหลายพัน Robux เลยนะครับผม <laughs> กี่บาทเนี่ยน่าจะหลายบาทแต่ไม่เป็นไรเรามันเทพทูอยู่แล้วโอเคมาซื้อผลอีก เราเจอกันอีกแล้วนะโอเค มาเลยนี่ผลแก๊สอยู่ตรงนี้เลยโอเค ราคา 1,250 Robux อันนี้ไม่แพงไม่แพง โหแต่ก็ เจ็บตัวอยู่นะ 1,000 กว่า Robux คลิปนี้ก็น่าจะโดนไป 4,000 กว่า Robux แล้วนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็โดนไป 4,000 กว่า Robux แล้วเนี่ยหมดไปแก๊ส ผมว่าจะมีแผนที่จะซื้อผลได้ครบนะครับแต่ว่า จะซื้อทุกผลนั่นแหละแต่รอคนดูบอกก่อนว่าผลต่อไปนี่เป็นผลอะไรเพราะว่าถ้าซื้อทีเดียวหมดเนี่ยคือแม่งแพงเว้ยผมซื้อไม่ไหวต้องค่อยๆซื้อทยอยซื้อผลแบบผลถาวรต้องค่อยๆทยอยซื้อนะครับ ไอ้ผลแก๊ส skill ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่อะไรอ่ะ อุ้ยดาบเหรออุ้ยดาบแก๊สเหรอโอ้โคตรเท่โอ้โห skill ต่อไป skill X ยิงกระแสงเหรอโอ้โหโอ้โห โคตรเท่กิวซีอะไรอ๋อที่ซีซ่ามาใช้นี่หว่านี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๊บแล้วก็ระเบิดชอบ skill นี้มาก นี่ gas zone ปล่อยบริเวณแก๊สเปิดโซนเปิดโซน ผมจะต้องกดค้างครับแต่ skill นี้ โคตรเท่บึ้ม skill E ไฟโอ้โหโกงพอใช้ได้โกงโกงโกงเลยโกงเลยเนี่ย โอ้โหยูเค skill นี้แม่งเท่ว่ะ ไม่อยากจะซื้อโอนี่แน่ ปึ้ม เท่ครับคุณผู้ชมนี่แน่โคตรเท่ โอ้ยผลแก๊สโกงอย่างที่เขาบอกเลยครับ ชึบชึบชึบ ตึมโอเคครับผมสำหรับมีผลที่ FC แนะนำแล้วโกงครั้งนั้นเลยเว้ย โอเค ก็ถ้าใครมีผลอะไรแนะนำมาอีกก็คอมเมนต์เข้ามาครับคลิปหน้าอยากให้ซื้อผลอะไรก็คอมเมนต์มาลองเอาแบบไม่แพงมากได้ไหม <laughs> แบบถูกๆขอแบบถูกๆเลยอะหลักร้อย Robux อันนี้ในคลิปนี้หมดไปประมาณ 4,000 Robux เลยนะครับโอเค สำหรับคลิปขอตัวลาไปก่อนครับ 4,000 Robux เพื่อคนดูผมได้จ่ายได้อยู่แล้วโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม